บ้างครับเนี่ย
เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เพื่อชิงเอาชัย ให้สีชมพู สี่สามสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สิ่งที่หมายงานที่หวังร่วมมาทำด้วยความตั้งใจสู่เป้าหมายคือผลงานอันยิ่งใหญ่ ร่วมกันเดินร่วมกันทำและสร้างนำผลงานก้าวไกลร่วมกันคิดเพื่อผลผลิตพิชิตงาน เหนื่อยเพียงไหนไม่หวั่นฝ่าฟันเถอะนะน้องพี่ ด้วยหลักดีๆที่หมายผลงาน คุณภาพยิ่งใหญ่ เราไปเป้าหมายใจสร้างและสะสมหวังด้วยพลังน้องพี่ คนคือไทย ใต้ธงไทยนั้นรวมคนทุกคนคือไทย
กองเชียร์แนวเซล่ามูนมากนะครับ
เป็นการแข่งขันนะครับสห บาทาสามัคคีนะครับ
แน่กันยังไงครับทีมชายหนึ่งทีมนี้ทีมหญิงหนึ่ง
ใช่แล้วครับชายหนึ่งทีมหญิงหนึ่งทีมแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด หนึ่งสองสาม บาทาสามัคคีนะครับ ขาวที่สองสีม่วงที่สามสีเขียวที่สี่สีส้มที่ห้าแล้วก็ชมพูที่หกนะครับ สำหรับสีไฟฟ้าได้รับรางวัลที่พิเศษให้นอนห้องพิเศษแอดมิดคนละสองวัน
ตอนแรกที่ไม่มีเหตุผลว่าต้อง สีชมพู มั่นคงในจิตใจของตัวเองมากเหลือเกิน สีฟ้าครับสีฟ้ามาเรื่อยๆกับสีเขียว สีเขียวไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ดูมีความมั่นคงกว่าสีฟ้าเล็กน้อย แต่ความเร็วอาจจะเป็นรองสีฟ้า
เก่งมาก
แต่มีความมั่นคงกว่า
โอ้สีเขียวนำไปแล้ว
ภาพถ่ายเลยครับ
ไม่ใส่ไหม
กำลังจะแซงนำแล้วครับ
เอาหัวครับสีสีส้มและสีชมพู
ชื่ออะไร
เอาเอาเอาเชียร์หน่อยเอาไป ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาเร็วซ้ายซ้ายขวาเร็วเร็วเก้าเก้าเก้าเร็ว
เอาครับ มีแซงแล้วครับมีแซง
มีแซงมีแซง
ตั้งหลักตั้งยาวตั้งหลักได้ยิงยาวโอ้โห สุดยอดมากสุดโอเคครับสีส้มเข้า สี่ อันนี้ออกตัวเร็วมากเลยนะ
ออกตัวเร็วมากนะครับแต่ว่าวันหลังต้อง
สุดท้ายเท่านั้น
วันหลังต้องใช้วิธี break presentation หน่อยนะครับแอนออกเข้าเส้นชัยหน่อยนะครับ
ต้องสีเขียวครับ มาแบบก้าวช้าๆแต่มั่นคง
สีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย
คือที่เราเชิญกันออกมาข้างนอกเนี่ยก็คือต้องการให้เสื้อมันเปียก ไม่มีอะไร
นะครับ
นะ
จะให้เปียกพอๆกับเรานะครับ
เปียกพอๆกัน นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีการประกาศรางวัลชนะเลิศกองเชียร์ใช่ไหมครับ นี่ กีฬานะครับแล้วก็กองเชียร์นะครับ
คณะกรรมการยังให้คะแนนพาเออมันจะมาอยู่ด้วยกันมันจะหอนนะครับ ถ้าหากเป็นตีกันนะก็จะเห่าแต่กันนะครับ เชิญหนู